ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ อาร์ตนะครับ เจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะฮะ คนเดิมนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเรามารีวิวกับ รองเท้านะฮะ สักครู่ อุ้ยไม่ใช่ สักคู่หนึ่งนะครับ กับ รองเท้าที่คิดว่าก็หายากในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่ามันใส่ไม่สวย เราเคยมีอยู่สองคู่แล้วเราก็ขายทิ้งไปนะฮะ คู่แรกเราได้มาเป็นสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็คู่ที่สองนะครับ เป็นสี อ่าม่วงเขาเรียกว่าอะไร สีเลือดนก สีเลือดหมูอะไรประมาณนี้ครับ ก็ ก็ได้ขายไป เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันใส่แล้ว คือมันใส่สบายใส่ดีใส่นิ่มจริง แต่ว่าใส่แล้วมันไม่สวย เราก็ไม่รู้ว่าทำไม พวกนั้นมันถึงไม่สวย แต่ว่าพอล่าสุดเนี่ยเราได้มาอีกสีนึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยจังเลย เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูกันละกันนะครับว่าแบบ ก็คือจริงๆมันไม่ต้องดูหรอก ก็คือมันก็มันมันก็เหมือนกับที่ตัดคลิปลงไปนะฮะ คือใส่แล้วสวยจริงๆ คือใส่ปุ๊บแล้วเฮ้ยทำไมมันสวย แต่ในความสวยคือคุณจะต้องใส่ให้มันพอดีเท้านะครับ มันแบบ มันไม่สามารถที่จะแบบโอเวอร์เยอะมากหรืออะไรมากคือเออคลิปที่มันดูออกมามันดูสวยอ่ะ มันมันไม่ได้ดูแบบมันไม่ได้ดูแย่ มันไม่ได้ดูแบบแน่น แล้วมันเป็นรองเท้า
Okay.
เป็นการใส่ครั้งแรกที่รู้สึกว่า เออ มึงสวยจริงๆนะฮะ กับ อ่าอึ๊บไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่วาเลนทองนะครับ เดี๋ยววาเลนทองเดี๋ยวว่ากันนะฮะ กับคู่นี้นะครับ Valentino Elastic Sneaker นะฮะ สีกรมนะครับ ซึ่ง สีกรมเนี่ยเป็นสีที่ ดีเจนุ้ยเนาะ แล้วก็นิกกี้นะฮะ นิกกี้นาฉัตรนะครับ ใส่เป็นตัว open นะฮะ เป็นสีนี้ ซึ่งเราก็กำลังคิดว่า เออทำไมเขาก็ใส่กับสีนี้เนาะ เราก็เลยได้คู่นี้มา แต่จริงๆแล้วว่าตอนแรกที่เอามาเนี่ย เราก็ยังงงๆว่า เอ๊ะ เอามาแล้วจะใส่เองได้ไหม หรือว่าจะ ยังไงไหม หรือว่ามันถ้ามันไม่สวยอีกเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ เพราะว่าเอามาเสร็จแล้วก็คือ สวยมาก ใส่แล้วแบบสวยมากจริงๆนะ อันนี้คือสวยมากจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้แบบพูดว่าเพื่อเพื่อจะขายของนะครับ เพราะว่าจริงๆราคาที่ตั้งด้วยความสูงนั้นน่ะ ก็คือว่าห่วงของไม่มีอะไรเลย ก็คือห่วงของนะครับ แล้วก็แบบว่า เออ ถ้าเกิดคนจะเอาไปจริงๆอ่ะ คือไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดต่อมายังไงเดี๋ยวก็ลด ไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสหรอกครับ เพราะว่าลดได้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าจะเอาไปใส่จริงๆ ไม่ได้เอา ถ้าแบบราคาให้มันปิดอยู่แล้ว มันปิดอยู่ที่เราอะยังไง อู้ย ยังไงน่ะ เราก็ให้เนาะ ก็คือ อ่ะ กับนี่นะครับ Valentino อ่า Elastic Sneaker นะฮะ เนาะ ใส่แล้วคือใส่แล้วอะใส่แล้วมันจำเป็นที่จะต้องเป๊ะอยู่อย่างนี้พอดี ปกติแล้วเมื่อก่อนเราใส่ สี่สิบสอง เราใส่ สี่สิบเอ็ดครึ่ง เป็น สี่สิบสอง เราก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันไม่สวยมันย้วย แต่อันเนี้ยที่ที่ตามในคลิปที่ได้ลงไปอะเนาะ สวย ใครได้ไปแม่งโคตรคุ้ม อ่ะพื้นนะครับ พื้นเนี่ยมีตรงนี้ drop ๆหน่อย แต่ก็คือในความรู้สึกคือไม่ได้มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะฮะ เพราะว่ามันเดินได้ปกติ มันมันยังได้อยู่ปกติอะครับ มันไม่ มันมันไม่ได้เหินเยอะแยะอะไรมากมาย แต่ก็คือแบบโอเคมันมีการใช้งาน ซึ่งมือสองมันต้องมีการใช้งานอยู่อยู่แล้วถูกไหมฮะ เออ นั่นแหละครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็ ก็จะบอกอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอายังไงดี ก็คือ จะบอกว่า ก็วิธีดู Valentino อารมณ์พวกนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็พื้น แวบเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่าลาบูแตงอีดอกลาบูแตงอย่าไปโดนมัน ก็คือพื้นนะฮะเหมือนเดิมเนาะ A มันมีอะไรวะ A E N นะ อ่านั่นแหละครับ ที่มันข้างล่างส่วนมากมันจะติดกัน แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เป็นไว้เป็นจุดตายนะฮะเพิ่งเก็บไว้เนาะ แล้วก็จะมี Made in Italy จริงๆแล้วเนี่ย Valentino เนี่ย Made in Italy เนี่ยเป็นสิ่งแรกที่ต้องดูเลยนะ เพราะว่าของปลอมมันชอบไม่มีหรือว่า Made in Italy อ่ะ ถ้าเกิดในแอปต่างๆเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมี Valentino ใช่ไหม แต่ว่ามันอ่ะจะไม่ค่อยมี Made in Italy นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น camo ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ พื้นมันจะต้องเหมือนกันหมดเลยนะครับว่าก็คือมันจะต้อง A E N ติดกันแล้วก็มีจุดหนึ่งเป็นจุดตายนะฮะ นี่ก็คือ Open เนาะ เดี๋ยว Open เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้
Okay.
ตัวพร้อมกล่องมานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เฮ้ยมันเป็นยังไง มันโอเคไหม มันสวยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัวเก่านะครับ ซึ่ง สวยกว่าอีตัวใหม่อีก ก็ ก็ต้องขายไปนะฮะ ตามใจเพราะว่ามันไม่ใช่ไซส์เราเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ จุดจุดต่อไปก็คือ นะเอาออกก่อนทวบ นะครับ ก็ soft ส่วนมาก soft Valentino จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ soft Valentino test ด้วยกันแบบอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดเป็น camo เนาะ ก็จับอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามันทิ้งตัวลงมาอย่างนี้เหี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ย อุบัติหวัดอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ของแท้แค่นั้นเองเนาะ ง่ายๆนะครับ พื้นข้างในตัว slip on จะเป็นขุยๆเย็บแบบนี้นะครับ มีสติกเกอร์ติดนู่นนี่นั่นของมันตามภาษาของมัน อย่าไปมีคำถามอะไรกับมัน ก็คือในช็อปมันก็เป็นอย่างนี้จ้ะนะจ๊ะจำไว้นะจ๊ะในช็อปมันก็เป็นอย่างนี้ คุณก็สมควรจะต้องเข้าใจว่าเออมันเป็นอย่างนี้แหละ อย่าคิดกันเยอะเนาะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมเออนี่นี่นี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จริงๆแล้ว detail อ่ะ ตรงนี้สวย เราบอกเลยว่า detail ตรงนี้สวย คือ detail ที่มันทำอ่ะ ผ้าเพื่อหนังหนึ่งอะไรเงี้ย คือมันมี detail ของมัน มันมี มันมี everything แบบ jingle bell ของมันอยู่แล้ว ในในในความรู้สึกว่าเนี่ยคือ luxury brand มันไม่ใช่ของปลอมที่แบบว่าทำมาแล้วหนังไม่ดี หนังอันนี้ก็ยังดีเห็นไหมครับ ตัวนี้คือสวย สวยจริง สวย สวย สวยในสภาพมือสอง อันนี้คือสวยนะ ในความรู้สึกเรา ใช่ นั่นแหละครับ ก็ประมาณนั้น อันนี้ก็มีอย่างปกติ ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้เอง Valentino Sneaker ตัวนี้นะฮะ ก็ Elastic นะครับ หายากเนาะหายากมาก นี่คือขายขายมา open น่ะ ได้มาต้องกี่ตัวแล้ว เนาะคาโมได้มากี่ตัวแล้ว สลิปออนอันเนี้ยเพิ่งได้คู่ที่สามแล้ววันที่เห็นนะก็ตัดสินใจอยู่นานมากว่าจะเอามาไม่เอามาเอามาไม่เอามา แต่สุดท้ายคือเสียถ้าถ้าถ้าปล่อยไปมันจะเสียดายแน่ๆยังไงเราก็เสียดายคือเราเป็นคนแบบขี้เสียดายยังไงเราเอามาเถอะเอามาเลย เดี๋ยวอะไรยังไงค่อยว่ากัน ก็เลยสุดท้ายก็ได้มาก็เป็นนี่นะครับ Elastic Sneaker นะฮะก็เท่านี้เนาะวันนี้ก็ อ่ะยังไม่ได้ให้ดูแบบจริงจังทั้งคู่ใช่ไหมอ่ะ นี่นะครับ หมุนให้ดูเลย หมุนให้ดูกันไปเลยนี่ นะฮะ Valentino ชัดๆเนาะอ่ะ ครับ อันนี้ก็ลายตรง texture มันสวย texture มันสวยนะฮะ นี่นะนะครับอึบ ดูสิสวยไหมอืม เดี๋ยวจะหาว่าพื้นมันไม่เป็นแบบนั้น อ่ะ นี่นะครับ ดูพื้นดีๆเนาะ E L E N แล้วก็อีกจุดหนึ่งอีกจุดตายนะครับ แล้วก็มี Made in Italy นะฮะ ตรงนี้เนาะ Made in Italy นะครับ A ใช่ไหม A L E เออ A L E เนาะ นะฮะ ก็ โอเค วันนี้ก็น่าจะเท่านี้แหละครับ ก็ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ เพจ รองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับ ก็จะค่อยๆค่อยๆหารองเท้ามาให้เรื่อยๆนะครับ ก็ หาเท่าที่หาได้แล้วกันนะฮะ เพราะว่า เออช่วงนี้มันก็หายากจริงๆอ่ะ เออใคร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 รู้ว่าแบบว่าถ้าเกิดของแท้แม่งหายากจริงๆนะ เออลองลองคุยแบบลองแบบ ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ Shopee นะฮะ อ่ะเดี๋ยวก็จะขึ้นให้ว่า Shopee นะครับ My Life My Style by ส้นตีนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับ Instagram ก็ Luxury Sneaker Second Hand นะครับ ลองไปหาดูนะฮะ แล้วก็ YouTube เหมือนเดิมนะครับ ก็แงะให้ดูนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ ที่เราจะได้ดูกันว่า เออรองเท้าแต่ละคู่ที่ได้มาเนี่ย เออ มันเป็นยังไง แล้วก็ดูยังไงอะไร อุ๊ย อันนี้ลืม ลืมรหัส นี่นะครับ รหัสเนาะ อันนี้เป็น วาย ทู นะฮะ อึบนะครับ นี่นะครับ รหัส ก็เท่านี้นะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ ลากันไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคู่หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ